สิงคโปร์เป็นประเทศของคนร่ำรวยค่ะ ประชากรเขามีแค่ หก ล้านคนนะคะ แต่มีเศรษฐีมากถึง สองแสนสี่หมื่น คนค่ะ แล้วก็ส่งผลให้มีกำลังซื้อมหาศาลนะคะ ไปผลักดันสินค้าหรู หรือว่า Luxury ให้เติบโตอย่างสดใสแล้วก็ต่อเนื่อง แล้วก็จะทำให้สิงคโปร์นะคะ ขึ้นแท่นกลายเป็นเบอร์หนึ่ง ฮับของสินค้า Luxury ของเอเชียได้ไม่ยากเลยค่ะ มีการนิยามนะคะบอกว่าสิงคโปร์คือโอเอซิสกลางทะเลทรายของแบรนด์หรูของตลาดโลกในตอนนี้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้หลายประเทศนะคะเจอกับความท้าทาย ยอดขายตก ตลาดซบเซา แต่สิงคโปร์นั้นกลับยังทำยอดขายดี เติบโตได้อย่างแข็งแกร่งสวนกระแสค่ะ ตลาด Luxury ในสิงคโปร์นะคะกำลังได้รับความสนใจและโดดเด่นในระดับโลก ล่าสุดค่ะสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานนะคะบอกว่าอ้างอิงจากข้อมูลของ Euromonitor International ระบุว่าการช้อปปิ้งสินค้าแบรนด์เนมหรูของกลุ่มคนร่ำรวย หรือว่าเศรษฐีในสิงคโปร์พุ่งขึ้นมาสวนกระแสโลกค่ะ แล้วก็คาดการณ์เลยนะคะว่ายอดขายในปีนี้จะพุ่งขึ้นไปแตะระดับที่ หนึ่งจุดสามเก้า หมื่นล้านดอลลาร์สิงคโปร์ หรือว่าโตถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า ซึ่งหมายความว่าสิงคโปร์นะคะจะกลายเป็นฮับหรือว่าศูนย์กลางแห่งการช้อปปิ้งระดับภูมิภาคแซงหน้าทั้งญี่ปุ่น จีน และเกาหลีใต้ค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ Euromonitor ยังคาดการณ์ด้วยค่ะบอกว่าปีหน้าตลาดสินค้า Luxury ของสิงคโปร์จะโตต่อเนื่องไม่หยุดค่ะ และจะมียอดการใช้จ่ายพุ่งไปถึง หนึ่งจุดสี่เจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์สิงคโปร์ ซึ่งหมายความว่าจะกลับมาเติบโตเทียบเท่ากับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นช่วงก่อนการเกิดระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ และอย่างที่บอกไปค่ะ สิงคโปร์เป็นประเทศที่ไม่ใหญ่นะคะ มีพื้นที่แค่ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตร และมีประชากรเพียงแค่ หก ล้านคน แต่ว่าภายในพื้นที่เล็กๆเหล่านี้ล่ะค่ะ กลับมีการเปิดช็อปแบรนด์เนมหรูเป็นจำนวนมาก ข้อมูลจาก Savills บริษัทอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์รายงานนะคะบอกว่าปีที่แล้วสิงคโปร์มีสัดส่วนการเปิดสาขาแบรนด์หรูมากเป็นอันดับ สาม จากทั้งหมดสายสองเมืองในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ซึ่งไม่นับรวมเมืองในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ค่ะ และสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เป็นผลดีต่อศูนย์การค้าต่างๆในสิงคโปร์ที่รับประโยชน์เต็มๆจากการขยายตัวของสาขาแบรนด์ Luxury เหล่านี้ค่ะ ขายของราคาแพงก็ต้องมีเทคนิคหรือว่ากลยุทธ์นะคะที่ต่างจากการขายของทั่วไปค่ะ และตอนนี้นะคะ ห้างต่างๆทั่วสิงคโปร์ค่ะ เขาจะเน้นไปที่การช้อปปิ้งแบบ private shopping ค่ะ คือเน้นความเป็นส่วนตัวให้ลูกค้า วี ไอ พี นะคะรู้สึกว่า very important รู้สึกว่าสำคัญ หรือว่าพิเศษมากกว่าลูกค้าธรรมดาทั่วไปค่ะ แบรนด์หรูมีอยู่ทุกที่ทุกห้างทั่วสิงคโปร์ค่ะ ดังนั้นการแข่งขันในประเทศถือว่าดุเดือดนะคะ เพราะว่าห้างสรรพสินค้าเป็นหัวใจสำคัญค่ะ เป็นพื้นที่สำหรับรองรับลูกค้าผู้ที่มีความมั่งคั่งโดยเฉพาะ และตอนนี้ทุกห้างของสิงคโปร์นะคะ เขากำลังพยายามแข่งขันกันอย่างเต็มที่ พยายามที่จะดึงดูดใจลูกค้าที่เป็นเหล่าเศรษฐี โดยบริการสุดพิเศษที่หลากหลายสร้างความประทับใจ โดยเฉพาะการให้บริการที่เรียกว่า Private Shopping เน้นการช็อปแบบเฉพาะบุคคลที่มีตั้งแต่การดูแลแขก วี ไอ พี ด้วยรถบักกี้ มีบริการจัดสไตล์ส่วนตัวหรือว่า Personal Styling หรือจะเป็นการเปิดให้ลูกค้าคนพิเศษนะคะ ได้เข้ามาเลือกช็อปคอลเลกชันที่ไม่เคยเปิดตัวที่ไหนมาก่อน ก่อนใครในโลก และยังมีการจัดอีเวนต์ขายของแบบพิเศษ ที่จะเชิญเฉพาะลูกค้า วี ไอ พี เจาะเฉพาะกลุ่มให้ร่วมงานได้เพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้น หรือว่า Private Invite Only Events ค่ะ ความเห็นในเรื่องนี้นะคะจากโจนาธาน ซีโบนีผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ บริษัทที่ปรึกษา Luxurynsight ค่ะ บอกว่าประเทศสิงคโปร์นะคะกำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าประเทศนี้เป็นสถานที่ที่มั่นคงมากๆสำหรับเหล่าเศรษฐีคนมีเงิน แล้วก็ได้สร้างฐานรากที่แข็งแกร่งในท้องถิ่น เพื่อรองรับตลาดสินค้าหรูโดยเฉพาะ ถึงขั้นนะคะมีการนิยามว่าประเทศสิงคโปร์นั้นเปรียบเสมือนโอเอซิสในทะเลทราย ซึ่งโอเอซิสนะคะก็คือแหล่งน้ำหรือว่าพื้นที่อุดมสมบูรณ์ที่เป็นแหล่งพักพิงสำหรับสิ่งมีชีวิตในสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งค่ะ แต่ว่าสำหรับสิงคโปร์การเป็นโอเอซิสครั้งนี้ หมายความว่าสิงคโปร์นะคะกำลังกลายเป็นแสงสว่าง เป็นที่พึ่งของตลาดสินค้าหรูที่กำลังซบเซาลงจากการชะลอตัวของตลาดในประเทศจีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ จากนโยบายของสิงคโปร์ที่มีการหนุนความมั่งคั่งมานานหลายสิบปีค่ะ มาช่วยเรียกกลุ่มคนที่มีความมั่งคั่งเข้าสู่ประเทศเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ช่วยสร้างภาคการเงินให้แข็งแกร่ง ทำให้สิงคโปร์นะคะ ถูกจัดเป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลกค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ การเมืองในประเทศของเขาเองก็มีความมั่นคงด้วยนะคะ มีเสถียรภาพทางการเมือง ต่อยอดไปถึงความมั่งคั่งในท้องถิ่นที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง บลูมเบิร์กรายงานนะคะว่าปัจจุบันนี้สิงคโปร์มีเศรษฐีอยู่มากกว่า สองแสนสี่หมื่น คน และรายได้เฉลี่ยจากการทำงานของครัวเรือนก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ห้า ปีติดต่อกันแล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะ นอกจากขายคนรวยในประเทศแล้วนะคะ ยังมีนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะ ที่หลั่งไหลเข้ามาช้อปปิ้งในสิงคโปร์ด้วยนะคะ ทำให้ยอดการใช้จ่ายนั้นเติบโตพุ่งขึ้นในทุกปีค่ะ ย้อนกลับไปในปีที่แล้วค่ะ นับตั้งแต่มกราคมถึงพฤศจิกายนนะคะ นักท่องเที่ยวจากหลายประเทศ รวมถึงประเทศที่ไม่ใช่จีนแล้วก็สหรัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียแล้วก็อินเดียค่ะ เป็นปัจจัยหนุนสำคัญนะคะทำให้การใช้จ่ายค้าปลีกของนักท่องเที่ยวในสิงคโปร์พุ่งไปสู่ระดับ สามจุดเก้า พันล้านดอลลาร์สิงคโปร์ หรือว่าเพิ่มขึ้นมาถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบปีต่อปี สิงคโปร์จึงกลายเป็นฐานที่มั่น แล้วก็เป็นที่ตั้งสำคัญสำหรับแบรนด์หรูต่างๆ ที่ต้องการจะทำการตลาดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ข้อมูลจากคนในวงการบอกนะคะว่าแบรนด์สินค้าหรูต่างๆทั่วโลกเริ่มใช้ตลาดในสิงคโปร์เป็นตลาดเพื่อทดลองแนวทางการค้าปลีกใหม่ๆต่างๆ เนื่องจากสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเศรษฐีที่เข้าใจในสุนทรียศาสตร์ทั้งแบบตะวันตกและเอเชียค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ ความร่ำรวยของสิงคโปร์ก็ไม่ได้ครอบคลุมไปถึงทุกคนในประเทศนะคะ ความเหลื่อมล้ำก็มีอยู่สูง เช่นเดียวกับอีกหลายๆประเทศค่ะ ดังนั้นรัฐบาลของสิงคโปร์นะคะ จึงต้องเร่งหาทางแก้ไข และหนึ่งในแนวทางที่ออกมาก็คือการขึ้นภาษีคนรวยค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามตัวของมาตรการนี้ก็มีความเสี่ยงนะคะ ที่จะเป็นการผลักดัน หรือว่าขับไล่ให้คนรวยออกจากประเทศได้ ซึ่งรายงานข่าวก็ระบุนะคะว่าปัจจุบันนี้เริ่มมีเศรษฐีบางคนนะคะที่กำลังพิจารณาย้ายจะไปอยู่ที่อื่นแล้วเช่นกัน อย่างเช่นการย้ายไปอยู่ดูไบค่ะ ทั้งนี้ค่ะการเติบโตทางเศรษฐกิจของสิงคโปร์นะคะ ภาพรวมสำหรับปีที่แล้ว ถือว่ามีความแข็งแกร่งอย่างมากค่ะ ทางการนั้นรายงานนะคะว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP เติบโตถึง สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นการเติบโตที่สูงที่สุดในรอบ สาม ปี หรือนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ แม้ว่าข้อมูลล่าสุดนั้นจะบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจสิงคโปร์มีความแข็งแกร่งมากพอที่จะรับมือกับความท้าทายต่างๆ ทั้งจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน ไปถึงความตึงเครียดทางการค้า ซึ่งมาจากมาตรการภาษีของผู้นำสหรัฐนะคะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ แต่ว่าสิงคโปร์เองก็โดนภาษีไปนะคะที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอัตราที่ต่ำที่สุดในกลุ่มของอาเซียน และล่าสุดเลยค่ะ กระทรวงการค้าและอุตสาหกรรมของสิงคโปร์นะคะ ได้ออกมาประกาศปรับลดตัวเลข GDP คาดการณ์สำหรับปีนี้ลงไปแล้วนะคะ จะเดิมมองว่าปีนี้จะบวกไปที่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือที่ ศูนย์ถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ โตแรง โตแกร่งนะคะ ประเทศสิงคโปร์ได้กลายเป็น โอเอซิส ของสินค้า Luxury ระดับเอเชียระดับโลกไปแล้วนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปต้องจับตาดูกันค่ะว่าความเสี่ยงต่างๆจะมาเขย่าหรือว่าสะเทือน โอเอซิส ที่ว่านี้ได้หรือไม่นะคะ หรือว่าสุดท้ายแล้วสิงคโปร์จะเติบโตได้อย่างสดใสตามที่หลายฝ่ายคาดการณ์หรือคาดหวังเอาไว้ค่ะ